ทำอะไรอะคะ ทำอะไรจ๊ะ
ขายอ่ะ
กวาดขยะเหรอคะ ขยันเกินไปนะ
ไม่เอา
อืม ขยันมากเลยค่ะ
แต่ตอนภาษาอ่ะตอนนั้น
โอเคโอเค
ไป
แล้วอันนี้บ้านใครเนี่ย
นี่น่ะ
บ้านย่าอ๋อ
ภาษา
อะไรนะคะ
นี่ฮะ
อ๋อ กวาดเลยค่ะ
ไม่
เสร็จหรือยังคะ
น้อยเลยจ้ะ
ยังไม่เสร็จเลยเหรอจ๊ะ
จ้าจ้ะ
ใช่จ้ะแล้วจะไปไหนจ๊ะเนี่ย
ไปไอ้ค่ะ
ไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นถนน มันจะมีรถนะคะ เข้าใจไหมคะ
เดี๋ยวเลยนะ
โอเค มีรอแป๊บหนึ่งโอเค รถมาไปเร็ววิ่งเข้าบ้านเร็ว
ภาษาที่ใส่อยู่
อ๋อยุไม่เข้าบ้านยุกวาดขยะอยู่
เนี่ยใส่อยากเลย
เก็บเลยค่ะ นั่นแหละ เอาเก็บตรงนี้ไปทิ้งตรงนั้นได้ยังไงอะคะ อ่ะ อ่ะ ต้องไปทิ้งถังขยะค่ะ
โอเค
อืมทิ้งถังขยะ
เห็นไฟ อัน
ค่ะ
ตอนนี้ก่อนนะ
โอเคค่ะ อ่ะกองไว้ด้วยกันตรงนี้ค่ะ กองไว้ด้วยกันตรงนี้
อืม
อ่ะวางไว้ตรงนั้นเลย โอเค อาหารมาเรียบร้อย โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ สวยๆด้วย ก้มด้วย โอเค โอเค ขึ้นรถจ้ะ
ไม่ใช่ยาอยู่
ไม่ต้องกวาดแล้วขึ้นรถจ้ะ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ค่อยกวาดอีกลูก
ไม่เอาอ่ะ